ด้วยความเร็วและความคล่องตัวของเครื่องบินขับไล่ F A สิบแปด Hornet คือสุดยอดผลงานการออกแบบอากาศยานที่นักบินทุกคนใฝ่ฝันอยากจะบิน ตั้งแต่ในสนามฝึกไปจนถึงดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบิน F A สิบแปด ได้กลายเป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในโลก และเป็นแกนหลักของกองบินประจำเรือบรรทุกเครื่องบิน ในทุกๆวัน เหนือน่านฟ้าที่เป็นพื้นที่เสี่ยง ฝูงบิน F A สิบแปด จะออกปฏิบัติการลาดตระเวน นี่คือแนวหน้าการรบที่ F A สิบแปด โดดเด่นที่สุดในการโจมตีเป้าหมาย เพื่อสนับสนุนกองทัพภาคพื้นดิน และสอดส่องหาเครื่องบินขับไล่ของศัตรูอยู่เสมอ เครื่องบินเหล่านี้แสดงถึงอำนาจจากความสูงนับพันฟุตเหนือพื้นดิน และสามารถเดินทางไปได้เกือบทุกที่บนโลกนี้ สำหรับ F A สิบแปด Hornet แล้ว บ้านของพวกมันคือรันเวย์ลอยน้ำที่อยู่ในทะเล ซึ่งห่างจากชายฝั่งออกไปหลายไมล์ นี่คือหนึ่งในเรือบรรทุกเครื่องบิน สิบสอง ลำของสหรัฐ ซึ่งเปรียบเสมือนสนามบินลอยน้ำที่ทำงานได้อย่างเต็มรูปแบบ แม้จะกลับมาจากการโจมตีเป้าหมาย และเสี่ยงภัยจากการโจมตีของศัตรู นักบิน F A สิบแปด เหล่านี้ก็ยังไม่สามารถพักผ่อนได้ จนกว่าจะนำเครื่องบินลงจอดบนเรือได้อย่างปลอดภัย กองบินประจำเรือบรรทุกเครื่องบินไม่ได้มีแค่เครื่องบินขับไล่เท่านั้น เครื่องบินกว่า แปดสิบ ลำบนเรือแต่ละลำมีหน้าที่เฉพาะเจาะจง เช่น เอส สาม Vikings สำหรับเติมเชื้อเพลิงและล่าเรือดำน้ำ อี สอง ซี Hawkeyes สำหรับการลาดตระเวน อี เอ หก บี Prowlers สำหรับรบกวนระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรู และเฮลิคอปเตอร์ เอช เอช หกสิบ Seahawks สำหรับขนส่งผู้คนและสัมภาระ อากาศยานทั้งหมดเหล่านี้และตัวเรือบรรทุกเครื่องบินเองล้วนมีเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือการสร้างกำลังรบไปในพื้นที่แนวหน้า รายละเอียดและคุณสมบัติทางเทคนิค F A สิบแปด Hornet เป็นเครื่องจักรที่มีมูลค่า สามสิบแปด ล้านดอลลาร์ มันเป็นเครื่องบินที่เล็กที่สุดบนเรือบรรทุกเครื่องบิน โดยมีความยาวเพียง ห้าสิบหก ฟุต สูง สิบห้า ฟุต และมีปีกกว้าง สี่สิบ ฟุต การออกแบบที่เพรียวลมมีลักษณะเด่นคือลำตัวที่ยาวและแคบ พร้อมกับเครื่องยนต์คู่ที่ทรงพลัง เมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่อื่นๆ F A สิบแปด มีน้ำหนักเพียงครึ่งหนึ่งที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ปอนด์ โครงสร้างของมันประกอบด้วยวัสดุคอมโพสิตขั้นสูง ทั้งอลูมิเนียม ไทเทเนียม และเหล็กกล้า การบินเครื่องบินเหล่านี้หมายถึงการเข้าร่วมเป็นหนึ่งในนักบิน Hornet กว่า หนึ่งพัน คนในกองทัพเรือและนาวิกโยธิน เส้นทางสู่การเป็นนักบิน F A สิบแปด ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนในการประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน เริ่มต้นขึ้นห่างจากพื้นที่สู้รบหลายพันไมล์ในพื้นที่เกษตรกรรมอันสงบสุขของรัฐแคลิฟอร์เนียตอนกลาง การฝึกนักบิน Naval Air Station Lemoore เป็นฐานทัพอากาศที่ใหม่และใหญ่ที่สุดของกองทัพเรือ ภูมิประเทศที่ราบเรียบและไม่มีชุมชนใกล้เคียง ทำให้เลมัวเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับนักบินที่จะเรียนรู้การบิน F A สิบแปด หลังจากการฝึกบินขั้นพื้นฐาน โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ท้าทายทั้งทางร่างกายและจิตใจ นักเรียนการบินรุ่นใหม่จะต้องผ่านการเรียนภาคทฤษฎี สามร้อย ชั่วโมง และใช้เวลาในเครื่องจำลองการบิน และเครื่องบินฝึกซ้อมอีกอย่างน้อย สามร้อย ชั่วโมง ก่อนที่จะได้ก้าวเข้าสู่ห้องนักบินของเครื่องบิน F A สิบแปด จริง ฝูงบิน วี เอฟ เอ หนึ่งสองสอง Flying Eagles ที่เลโมคือหนึ่งในฝูงบินที่ดีที่สุดในกองทัพเรือในด้านการฝึกนักบินชั้นยอด และเตรียมความพร้อมสำหรับการรบ เพื่อหล่อหลอมนักบินชั้นยอดจากนักเรียนการบินที่ยังขาดประสบการณ์ ผู้ฝึกสอนที่นี่จึงผลักดันนักเรียนของพวกเขาอย่างหนักกว่าฝูงบินส่วนใหญ่ ตั้งแต่การส่งมอบ F A สิบแปด ลำแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เลมัวก็ได้เป็นที่รู้จักในฐานะบ้านของ Hornet เกือบ สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปี ตั้งแต่เช้าตรู่ เสียงคำรามของเครื่องบินขับไล่ F A สิบแปด ก็ดังสนั่นไปทั่วท้องฟ้าของเลมัว F A สิบแปด ที่นักเรียนเหล่านี้หวังจะได้ขับ เป็นเครื่องบินที่มีความซับซ้อนกว่าเครื่องบินเจ็ตรุ่นก่อนๆของกองทัพเรือมาก ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กองทัพเรือใช้เครื่องบินหลักสองรุ่น คือ เอฟ สี่ Phantom ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ที่เชื่อถือได้ รวดเร็วและทรงพลัง สำหรับการรบกลางอากาศ และ เอ เจ็ด Corsair ซึ่งเป็นเครื่องบินที่ช้ากว่า แต่มีเกราะหนา และสามารถทิ้งระเบิดได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ เครื่องบินทั้งสองรุ่นนี้ได้ทำการบินปฏิบัติการรบหลายครั้งทั่วโลก แต่พอถึงช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ทั้ง เอฟ สี่ และ เอ เจ็ด ก็เริ่มมีอายุมาก และใกล้จะหมดอายุการใช้งาน กองทัพเรือจึงต้องการเครื่องบินที่มี technolog ใหม่กว่า และสามารถรับมือกับความต้องการของสงครามสมัยใหม่ได้ กองทัพเรือจึงมีแนวคิดที่จะสร้าง F A สิบแปด ขึ้นมาเพื่อทดแทนทั้ง เอฟ สี่ และ เอ เจ็ด ในการออกแบบเครื่องบินขับไล่โจมตีรวมในลำเดียว ทำให้สามารถประหยัดพื้นที่อันมีค่าบนเรือบรรทุกเครื่องบินได้ ด้วยเหตุนี้ F A สิบแปด จึงเป็นเครื่องบินลำแรกที่ได้รับการกำหนดทั้งสัญลักษณ์ F สำหรับ Fighter และ A สำหรับ Attack การนำเครื่องบินขับไล่โจมตีอเนกประสงค์มาใช้งานเป็นเป้าหมายที่กองทัพเรือต้องการมานานแล้ว และ F A สิบแปด ก็ได้บรรลุเป้าหมายนั้น และทำได้ดีกว่านั้นด้วยซ้ำ ในขณะที่เครื่องบินในอดีตอย่าง เอฟ สี่ สามารถตั้งค่าได้ว่าจะทำหน้าที่เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด หรือเครื่องบินขับไล่สำหรับภารกิจเดียว แต่ F A สิบแปด สามารถทำได้ทั้งสองบทบาทพร้อมกัน ความสามารถที่หลากหลายนี้ทำให้ F A สิบแปด เป็นกำลังสำคัญของกองบินประจำเรือบรรทุกเครื่องบิน สมรรถนะและการบำรุงรักษา และเช่นเดียวกับเครื่องบินทุกลำของกองทัพเรือ F A สิบแปด ก็ยังต้องผ่านมาตรฐานที่เข้มงวดของการบินประจำเรือบรรทุกเครื่องบิน บนดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบิน F A สิบแปด ต้องทนทานต่อแรงเค้นทางโครงสร้างอย่างต่อเนื่องที่เกิดจากการลงจอดที่รุนแรง การลงจอดของ F A สิบแปด เทียบเท่ากับการทำให้รถบรรทุกขนาดใหญ่ที่บรรทุกของหนักซึ่งวิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง หยุดสนิทในเวลาไม่ถึง สาม วินาที F A สิบแปด ยังถูกสร้างมาเพื่อทนทานต่อการทะยานขึ้นอย่างรุนแรงด้วยเช่นกัน เครื่องยนต์ เอฟ สี่ศูนย์สี่ ของ General Electric แต่ละเครื่องสามารถสร้างแรงขับได้ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ปอนด์ ซึ่งเป็นแรงขับที่น่าทึ่งถึง หนึ่งในสี่ ของจรวดที่ส่งยานอวกาศ Mercury ขึ้นสู่วงโคจร และเครื่องยนต์คู่ของ F A สิบแปด ก็มีระบบสำรองในตัวด้วย ถึงแม้จะมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเพื่อรองรับการลงจอด การทะยานขึ้น และการบินของ F A สิบแปด แต่พลังและขนาดที่เล็กของมันก็ทำให้มันเป็นอากาศยานที่ควบคุมง่ายที่สุดในคลังอาวุธทางอากาศของกองทัพเรือ เมื่อบินด้วยความเร็วสูงสุดที่มัค หนึ่งจุดแปด ส่วนขยายปีกด้านหน้าและหางเสือที่เอียงออกไปด้านนอก จะช่วยรักษาการไหลของอากาศขณะที่ความสามารถในการเคลื่อนที่ของปีกและหางที่กว้าง ก็ทำให้ Hornet สามารถควบคุมการขึ้นลงและการม้วนตัวได้อย่างยอดเยี่ยม F A สิบแปด เป็นเครื่องบินที่ควบคุมง่าย จนได้รับเลือกให้เป็นเครื่องบินหลักของทีมแสดงการบิน Blue Angels ของกองทัพเรือ นักบินผู้กล้าหาญเหล่านี้ได้บิน F A สิบแปด Hornet มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ความเร็วและลักษณะการควบคุมของเครื่องบินทำให้ทีมสามารถเพิ่มท่าบินใหม่ๆเข้าไปในโปรแกรมได้ F A สิบแปด สามารถเลี้ยวในวงแคบได้ และทำการม้วนตัวได้อย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการบินด้วยความเร็วต่ำที่ดีที่สุดของเครื่องบินเจ็ตของกองทัพเรือ การรับมือกับแรง G ความคล่องตัวของ Hornet ต้องแลกมาด้วยความตึงเครียดทางร่างกายของนักบิน การเลี้ยวด้วยความเร็วสูงสามารถสร้างแรงได้เกิน เจ็ดจุดห้า จี ภายใต้แรงกดดันนี้ นักบินโดยเฉลี่ยจะรู้สึกถึงแรงกดดันจากด้านล่างของร่างกายเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับความเข้มข้นในการบิน F A สิบแปด นักบินที่ฐานทัพอากาศเลมัวจึงต้องผ่านการฝึกอบรมอย่างเข้มข้น หนึ่งในขั้นตอนที่หนักที่สุดคือการฝึกในเครื่องหมุนเหวี่ยง เพื่อให้ควบคุมได้ในระหว่างการบินที่ยากที่สุด F A สิบแปด จึงมีระบบควบคุมการบินด้วยคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า Fly by Wire นักบินบางคนบอกว่ามันทำให้การควบคุมเครื่องบินเหมือนกับการเล่นวิดีโอเกมมากกว่าการบินแบบดั้งเดิม แต่ผลกระทบที่มีต่อความปลอดภัยและการควบคุมนั้นเป็นเรื่องจริง ถ้าหากนักบินหมดสติจากแรง G ในระหว่างการบังคับ ระบบการบินของ F A สิบแปด จะเข้าควบคุมโดยอัตโนมัติ และปรับให้เส้นทางการบินของเครื่องบินอยู่ในระดับ เปรียบเทียบกับ เอฟ สิบสี่ Tomcat ระบบการบินขั้นสูงนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความแตกต่างที่โดดเด่นระหว่าง F A สิบแปด และเครื่องบินขับไล่ที่ประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบินในอดีตและปัจจุบัน เครื่องบินที่โดดเด่นที่สุดอาจจะเป็น เอฟ สิบสี่ Tomcat ในด้านความเร็ว พิสัยการบิน และพละกำลัง เอฟ สิบสี่ นั้นไม่มีใครเทียบได้ในประวัติศาสตร์การบินของกองทัพเรือ เครื่องบินที่รวดเร็วและทรงพลังลำนี้เป็นที่รู้จักในฐานะราชาแห่งดาดฟ้าเรือ เมื่อเทียบกับ Tomcat แล้ว Hornet ที่มีขนาดเล็กและเพรียวบางกว่าจึงดูบอบบางไปเลย แต่ตั้งแต่การประจำการครั้งแรก เครื่องบินที่ทรงพลังนี้ก็ได้บินภารกิจรบที่ประสบความสำเร็จนับพันครั้ง หนึ่งในจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ F A สิบแปด คือความน่าเชื่อถือ F A สิบแปด มีชิ้นส่วนน้อยกว่า เอฟ สิบสี่ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และชิ้นส่วนที่น้อยกว่าก็หมายความว่าเครื่องบินจะบำรุงรักษาง่ายขึ้น F A สิบแปด ได้พิสูจน์แล้วว่ามีความน่าเชื่อถือมากกว่าที่กองทัพเรือคาดหวังไว้ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ เอฟ สิบสี่ Tomcat ทีมช่างซ่อมบำรุงของ Tomcat ต้องทำงานเกือบ สี่ เท่าของชั่วโมงการทำงานเพื่อบำรุงรักษาเครื่องบินที่มีอายุมาก การจัดการบนดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบิน เมื่อไม่ได้ซ่อมบำรุงหรือตรวจสอบตามปกติ F A สิบแปด ที่ประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน ก็จะถูกจอดเรียงกันแบบปีกต่อปีกบนดาดฟ้าเรือ ด้วยเครื่องบินมากถึง แปดสิบ ลำบนเรือ และเครื่องบินหลายลำทะยานขึ้นหรือลงจอดพร้อมกัน ทำให้ดาดฟ้าเรืออาจกลายเป็นสถานที่ที่อันตรายได้ นักบิน F A สิบแปด ต้องพึ่งพาเจ้าหน้าที่บนดาดฟ้าเรือที่มีประสบการณ์ เพื่อเคลื่อนย้ายเครื่องบินจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่ง เมื่อมีการทำงานที่วุ่นวายบนดาดฟ้าเรือเช่นนี้ นักบินและเจ้าหน้าที่ต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ด้วยชิ้นส่วนที่หนักและเคลื่อนที่ได้ หากเลี้ยวผิดแม้แต่ครั้งเดียว อาจก่อให้เกิดหายนะได้ นักบิน F A สิบแปด ต้องแน่ใจว่าตนเองมีความเข้าใจตรงกันกับเจ้าหน้าที่ และสื่อสารกันโดยใช้ระบบสัญญาณที่เข้มงวด เพื่อเพิ่มพื้นที่บนดาดฟ้าเรือที่แออัด เครื่องบินของกองทัพเรือทั้งหมดรวมถึง F A สิบแปด จึงได้รับการออกแบบมาให้ใช้พื้นที่น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ด้วยเครื่องจักรที่มีมูลค่า สามสิบแปด ล้านดอลลาร์ เจ้าหน้าที่ต้องค่อยๆนำ F A สิบแปด เข้าไปในจุดจอดอย่างระมัดระวัง ระบบเชื้อเพลิงและการทำงานร่วมกัน งานที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง คือการตรวจสอบเมื่อเครื่องบินมีน้ำมันต่ำ ก่อนที่ F A สิบแปด จะได้รับอนุญาตให้ทะยานขึ้น เจ้าหน้าที่ต้องเติมน้ำมันให้เต็มถัง การเติมและถ่ายน้ำมันออกจากเครื่องบิน เป็นงานที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญ ซึ่งดำเนินการโดยทีมงานที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี และพวกเขาก็ต้องทำงานอย่างหนักกับ F A สิบแปด ซึ่งใช้น้ำมันปริมาณมหาศาล ข้อวิจารณ์ประการหนึ่งของ F A สิบแปด คือความจุน้ำมันเชื้อเพลิงบนเครื่องค่อนข้างน้อยที่ หนึ่งพันหกร้อย แกลลอน เพื่อเพิ่มพิสัยการบิน มันจึงสามารถบรรทุกถังภายนอกได้ สาม ถัง ซึ่งรวมถึงถังภายในด้วย F A สิบแปด จึงบรรทุกน้ำมันได้ประมาณ สองพันห้าร้อย แกลลอน ในการลาดตระเวนปกติ มันสามารถใช้น้ำมันเกือบทั้งหมดได้ในเวลาเพียง หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สี่สิบห้า นาที อาวุธและการกำหนดเป้าหมาย เมื่อมีน้ำมันเต็มถังและพร้อมปฏิบัติการ ฝูงบิน F A สิบแปด บนเรือบรรทุกเครื่องบิน สามารถบินปฏิบัติการได้มากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งต่อวัน งานแรกของ F A สิบแปด ในภารกิจ คือการป้องกันเป้าหมายทางอากาศ และเป็นสนามรบที่ F A สิบแปด ได้พิสูจน์แล้วว่าประสบความสำเร็จอย่างสูง หนึ่งในอาวุธทางอากาศที่ร้ายแรงที่สุดของ F A สิบแปด คือขีปนาวุธเรทีออน หรือ Advanced Medium Range Air-to-Air Missile นักบินสามารถยิง และบางครั้งยังสามารถบังคับอาวุธเหล่านี้ได้จากห้องนักบินของ F A สิบแปด สิ่งที่ทำให้ระบบอาวุธเหล่านี้ร้ายแรงยิ่งขึ้น คือการออกแบบห้องนักบินด้วยจอแสดงผลแบบ Heads Up Display ที่ทำให้นักบินสามารถทำงานหลายอย่างได้โดยไม่ต้องละสายตา อาวุธระเบิดแบบธรรมดา เป็นเพียงส่วนเล็กๆของคลังอาวุธพร้อมรบของ F A สิบแปด สำหรับการสนับสนุนภาคพื้นดินที่แม่นยำ F A สิบแปด สามารถบรรทุกอาวุธนำวิถีด้วยเลเซอร์ และ จี พี เอส รุ่นล่าสุดได้ อาวุธทางอากาศสู่ภาคพื้นดินที่ร้ายแรงที่สุดของ F A สิบแปด คือ เจ เอส เอ ซึ่งเป็นอาวุธโจมตีระยะไกลที่มีความแม่นยำสูง เมื่อถูกปล่อยออกจากเครื่องบิน มันจะกางปีกออกและร่อนไปยังเป้าหมาย สิ่งที่ทำให้อาวุธของ F A สิบแปด ร้ายแรง คือเทคโนโลยีการกำหนดเป้าหมายล่าสุด ฝูงบิน Hornet ที่ประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน ใช้อุปกรณ์ตรวจจับความร้อนที่แม่นยำ F A สิบแปด ยังติดตามเป้าหมายด้วยเทคโนโลยีเรดาร์ขั้นสูงที่อยู่ตรงจมูกเครื่องบิน ระบบที่ไม่เหมือนใครเหล่านี้ทำให้นักบินสามารถสลับระหว่างโหมดทางอากาศและภาคพื้นดินได้ด้วยการกดปุ่มเพียงครั้งเดียว อนาคตของการบิน F A สิบแปด ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติการแนวหน้าผ่านระบบเครือข่ายอิเล็กทรอนิกส์ จากข้อมูลดาวเทียมทำให้แผนที่เรดาร์และจอแสดงผลอาวุธในห้องนักบินของ F A สิบแปด สามารถถูกมองเห็นได้โดยลูกเรือคนอื่นๆ รวมถึงผู้บัญชาการในกลุ่มเรือโจมตีด้วย และด้วยรุ่นที่ได้รับการอัปเดตแต่ละรุ่น F A สิบแปด ก็มีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ ที่เลมัว นักเรียนการบินรุ่นล่าสุดได้ใช้เวลา เก้า เดือนเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการรบ เมื่อพวกเขาเข้าประจำการในฝูงบิน ผู้สำเร็จการศึกษาล่าสุดจะได้เข้าควบคุม F A สิบแปด รุ่นใหม่ต่อไป การออกแบบ Super Hornet อ้างอิงจาก F A สิบแปด รุ่นดั้งเดิม แต่เป็นเครื่องบินที่ร้ายแรงกว่ามาก Super Hornet กำลังได้รับการดัดแปลงเพื่อเติมเต็มบทบาทเกือบทุกอย่างบนเรือบรรทุกเครื่องบิน ตั้งแต่การรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ไปจนถึงการเติมเชื้อเพลิง กองบินประจำเรือบรรทุกเครื่องบินในอนาคตจะประกอบไปด้วยทีมที่อันตรายและมีประสิทธิภาพ และ F A สิบแปด จะเป็นผู้ปกป้องน่านฟ้าไปอีกหลายทศวรรษในอนาคต